เออเมื่อคืนแกไปไหนมาเหรอ
เมื่อคืนน่ะเหรอ เมื่อคืนฉันก็ไปเที่ยวมานะสิ มีผู้ชายหล่อๆตั้ง8 คนเลยนะแก
ฮะตั้ง8 คนเลยเหรอ ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย เอ้าคุณมาได้ไงเนี่ย
โห อากาศร้อนๆแบบเนี้ย ทำไมคุณไม่พกร่มออกจากบ้านมาด้วย อืม กินน้ำก่อนสิ
ขอบคุณนะ
เดี๋ยวนะ ทำไมแก้มแดงแบบนี้เนี่ย นี่ลืมทากันแดดออกบ้านมาเหรอ
<laughs> ใช่พอดีตอนเช้าฉันรีบไปหน่อยอ่ะ ก็เลยลืมทา
แหมเป็นห่วงเป็นใย เห็นแล้วน่าขยะแขยงสายตา หอม นี่แฟนแกเหรอ
เออใช่
ไปยัง
นี่คุณถือแป๊บนึงนะ
มีอะไรอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง เออเออโยกพอดีฉันลืมโทรศัพท์ไว้บนโต๊ะทำงานอ่ะ เดี๋ยวฉันไปเอาโทรศัพท์แป๊บนึงนะ รอแป๊บนึงนะ
เอาลงไปด้วย
อ๋อโอเคโอเคขอบคุณนะขอบคุณนะคุณ รอแป๊บนึงนะ
เขาเป็นอะไรของเขาอ่ะ
หอมเนี่ย เป็นคนขี้หลงขี้ลืม ไม่นานก็คงโดนไล่ออกจากบริษัทแล้วแหละ
หอมอ่ะ เขาไม่โดนไล่ออกจากบริษัทง่ายๆหรอก เพราะบริษัทเนี้ย ผมเป็นคนเปิดเอง
โห คุณเป็นเจ้าของบริษัทนี้เองเหรอ ไม่รู้ว่าคุณชอบหอมได้ยังไง เป็นคนขี้หลงขี้ลืม สวยก็ไม่สวย แถมยังโง่อีกนะ ฉันว่า เราสองคนลองคบกันดูไหมคะ
นี่คุณเป็นเพื่อนภรรยาผมนะ คุณพูดแบบนี้ได้ไงอ่ะ ไม่ให้เกียรติกันหน่อยเหรอ
ใครอยากเป็นเพื่อนกับมัน ฉันก็แค่ยอมเดินด้วย แค่นี้ฉันก็ให้เกียรติแล้วนะ
แต่หอมอ่ะ เขาเห็นคุณเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด ทำไมคุณถึงทำแบบนี้
แบบไหนเหรอคะ
กรุณาปล่อยมือผมด้วย
โทษนะโทษนะ ขอโทษนะที่ให้รออ่ะ
ป่ะเรากลับบ้านกัน
ปะ
ไปกันเถอะที่รัก
งั้นเรากลับก่อนนะ